เอมิเลียโน มาร์ติเนซ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของแอสตัน วิลล่า และทีมชาติอาร์เจนตินา ชุดแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ก้าวขึ้นมาเป็นนายทวารที่ถูกจับตามองมากที่สุดในโลก และด้วยผลงานอันยอดเยี่ยม ทำให้เขาตกเป็นข่าวกับหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ โดยเฉพาะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่ หลังเกมพรีเมียร์ลีกนัดรองสุดท้ายของฤดูกาล มาร์ติเนซดูเหมือนจะกล่าวอำลาแฟนบอลแอสตัน วิลล่าท่ามกลางกระแสข่าวการย้ายทีม โดยบาร์เซโลนาเพิ่งเบนเป้าไปคว้าตัวโจนกาเซีย ผู้รักษาประตูของเอสปันยอลทำให้แมนยูไนเต็ดถูกมองว่าเป็นตัวเต็งที่จะดึงนายทวารวัย สามสิบสอง ปีรายนี้ไปร่วมทีม ล่าสุดมาร์ติเนซได้เปิดใจระหว่างการไปรายงานตัวกับทีมชาติอาร์เจนตินา โดยกล่าวว่าเรื่องอนาคตของผมหรอผมยังไม่รู้ ตอนนี้ผมมาที่นี่เพื่อเล่นให้ทีมชาติ และนั่นคือสิ่งเดียวที่สำคัญสำหรับผมในตอนนี้ ผมอยากย้ายทีมใหม่ ตลาดซื้อขายเพิ่งเปิด ดังนั้นมันยังเหลือเวลาอีกนานกว่าจะรู้ผล สำหรับตอนนี้มาร์ติเนซจะโฟกัสไปที่โปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของอาร์เจนตินา แม้ว่าทีมชาติของเขาจะการันตีตั๋วไปฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก แล้วก็ตาม โดยหลังจบ สอง เกมแรกกับชิลีและโคลอมเบีย เจ้าตัวมีเวลาตัดสินใจอนาคตการค้าแข่งอีกครั้ง